ขอเรียกคุณพิมพ์
ตอนที่ฟังเนี่ย สามสี่เพลง ตอนที่เล่นเนี่ย แต่ละคนไม่ว่าจะเป็นมือเบสกีตาร์ rhythm lead หรือว่ากลองเนี่ยจะมี ช่วงเวลาของตัวเองอยู่ คืออย่างตอนเพลงแรกเนี่ยมันจะตอนประมาณกลางๆเพลงเนี่ยตอนที่น้องกีตาร์ lead เล่น riff อยู่อะ กับตอนที่น้องร้องไล่กันอะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบ มันคือจังหวะที่ผมไม่รู้ว่าคุณรู้สึกว่าแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่อยู่ในโซนแล้วอะแล้วก็จะมีจังหวะบางอันหนึ่งพอคุณขึ้นเพลงที่สองคุณเปลี่ยนเอฟเฟกต์หน่อยมั้งใช่ไหมแล้วก็ตี bar chord แรงๆ อารมณ์กำลังมาอย่างตอนนั้นอะ กับตอนที่มือเบสบางจังหวะก็เหมือนกับจังหวะนิ้วจังหวะอารมณ์มันมา มันก็จะมีหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตอนที่ฟังเนี่ยมันก็จะมีช่วงที่ผมฟังแล้วแบบ อาจจะ คิดเรื่องอื่นมองไปเรื่องอื่น แต่พอมันมีอยู่จุดจุดหนึ่งผมจะหันมามอง แล้วก็รู้สึกว่าเอออันเนี้ยแหละมันคือจังหวะที่ทำให้กระดิ่งในใจดังของการเป็นดนตรีขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่พี่คิดว่า น่าจะฝึกต่อก็คือว่าการที่ทำให้ไอ้จังหวะ moment ของแต่ละคนมือ moment ของเบสของกีตาร์ rhythm ของ lead ของนักร้องแล้วก็ของมือกลองเนี่ยมัน synchronize กันพร้อมๆกันมากขึ้นแล้วก็สม่ำเสมอกันมากขึ้น ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ผมคิดว่าคุณมีอนาคตในวงการดนตรีแน่นอนครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผมคุณทิมพิธาครับ อาจารย์เบนครับ มีอะไรคอมเมนต์ไหมฮะ